โอเคครับ เราเจอคุณ maxim นี่ rate 1443นะ เดินมาขวา เฮ้ย บริแดช ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ถ้าแทงเบี้ยไปก่อนละ เบี้ย เบี้ย มาเม็ด แน่น ตื้อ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 นี่เดี๋ยวนี้ดีกว่า ม้าโดดนะครับ เนาะ นี่เนาะ น่าจะดูดีแล้วนะครับ กินนะ กินเหรอ เพราะถ้าเราเข้าไปเดี๋ยวเขากินเนาะมันไม่ได้อะไร กินม้ากินม้ากินเบี้ยกินม้าโดด เพราะม้ามันมาผูกไปทันแล้วขึ้นมานี่แล้ว นะครับ โอเค โอเค กินนี่กินนี่แล้วก็กิน อ้าวเขาเผลอกินม้า
Look!
เฉยเลย ยามเช้านะสงสัยคู่ต่อสู้เรายังไม่ตื่น
โอ้โห 555 สัมผัสความสนุกและโอกาสที่คุณไม่ควรพลาด
แล้วก็ อย่างเช่นเคย
เพลิดเพลินกับช่วง
ตำราของผมจะออกนะครับต้นเดือนตุลานะครับ ก็คิดว่าคงพิมพ์มาไม่พอจำนวนคนนะแต่ที่ดูทักมาหลังไมค์แล้วก็ทั้งในเม้นต์นะก็จะเปิดจองแบบพร้อมกันคือเปิดปล่อยขายในเพจแล้วก็ ทักก่อนได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เป็นตำราม้าขวาตีม้าเขียวคู่กันเรามีด้วยกัน2 edition นะ edition แรกจะออกต้นเดือนตุลานะครับ ส่วน edition ที่2เนี่ยที่เป็นท่าไม้ตายก็จะออกแบบประมาณปลายปี นะครับจริงๆเผื่อจะเร็วกว่านั้นแต่จริงๆมันต้องมีพื้นฐานจากเล่มนี้ก่อนซึ่งมันเป็นท่ามาตรฐานตรงที่ว่าท่าไม้ตายมันใช้ได้เฉพาะตอนเป็นขาวแต่ท่ามาตรฐานเนี่ยใช้ได้ทั้งขาวทั้งดำนะครับนี่คือข้อดีของการเดินท่ามาตรฐานท่าไม้ตายที่มันอารมณ์แบบ เราเจอคนที่เก่งมากรับมือได้หมดเช่นพวกบรรดาสุดยอดเซียนเงี้ยแล้วเราจะปราบสุดยอดเซียนเขาเรียกว่าจะปราบระดับปรมาจารย์เนี่ยต้องใช้ระดับของที่มันแบบว่า ออกจากเมทริกซ์ความรู้ปกตินะครับ อ้าว ได้กินฟรีอีกแล้วเรตติ้งยังไม่ถึง 1,400 นี่จะยังฟรีกันเยอะมาก เอ๊ะ เดินอะไรดีเนี่ยฮะ ผมเป็นไรเบียอะไร เอ๊ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเม็ดเป็นแต่ก็เม็ดตัวนะครับอย่าไปคิดมาก ชุดบีโอเค ผมเบี้ยไว้ก่อน จะได้ไหลได้นะงั้นเดี๋ยวยกกินแล้วเบี้ยกินแล้วตัวนี้จะขาด คุณรู้ป่ะผูกเบี้ยไว้ก่อนก็ได้แต่ถ้ายกเรือก็ได้ไหมเนี่ยครับ หรือ หลบ เฉยๆ เฮ้ยผมเดินไม่ดีเลยฮะ เดินไปเดินมาออกแนวมั่วนะ ออกแนวไม่ค่อยดีอ่ะ เบื่อตัวเอง เดินไม่ดีนะฮะ ความจริงต้องการโคนก่อน ไม่รู้คิดยังไงไม่กัน แต้มง่ายๆเลยนะครับ อาจจะจำเช้านะแล้วก็ชิวไปหน่อยนะ เกมนี้เลยเดินออกมั่วๆนะครับ จบนี่ เสียเบี้ยตัวนี้เลยนะไม่น่าเชื่อเลย เสียคืนเฉยเลย so bad จะต้องเบียดละเอียดหน่อย โอเคก็ถือว่าคืนให้เขาแล้วกันนะเพราะว่าตอนแรกเขากินเม็ดเข้ามาฟรีเนาะ เฮ้ยเรืออยู่งี้เลยเหรอได้เลย ร้อยเรือตายนะ แล้วเขาอาจจะไม่ระวังด้วยเราแค่เดินเรือเฉย ถ้าเขาไม่เห็นนะก็เรียบร้อยเรือตาย โอเค มีโอกาสที่จะ ไม่เห็นแต่ตอนนี้น่าจะเห็นแล้ว What ไม่เห็นเหรอ เรียบร้อยนะเรือลงมาตายกับเม็ด อ๋ออย่างนี้ได้ ไปกับมาด้วย โอ้ ย จบละ จีจี ตอนแรกที่ไม่ขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวม้าเหวี่ยงได้ตอนนี้ติดเบี้ยตัวเองไม่ทำอะไรบล็อกก็โคนไหล เมื่อกี้เราบล็อกไม่ทันเดี๋ยวเขาเดินนี่ เดินต้องขึ้นโคนก่อน พูดเลยม้ามา เรือตีเรือปิด ถ้าแรกเรือเราชนะเลย เพราะว่าหมากเขาไม่มีโต้ ดูเขาทำไง จะถอยตัวโคนม้าไหมหรือจะหลบขุนหรือจะเรือปิดถ้าเรือปิดก็เราก็กินเรือสบายๆ โอเค ขึ้นไปยืนนะจับเบี้ยไว้ น่าจะแบบนี้นะน่าจะชนะ โอเค เขามาเดินดีตอนหลังนะ เป็นรองแล้วเดินเหนียวอะ ทำดีเมื่อสายไปนะ <laughs> อะไรอ่ะ คุณแดช กินเรือฟรีกินเรือฟรี เขาน่าจะยอมอ่ะ เฮ้ย
โอ้โห 555 สัมผัสความสนุกและโอกาสที่คุณไม่ควร
เจอกับไหลปลาย ไหลปลายเหรอ จะบอกว่าปลายกระดานนี่คือไง ไหลไหลคือเขาไหลแบบไม่ดีหรือไหลไหลแบบมีโฟลว์ <laughs> ต้องรอดูนะว่าเขาไหลเราจะได้รู้ว่าคนนี้เขาเก่งปลายหรือไม่เก่งปลายนะชื่อเขามัน กำกวมอ่ะ โอเค เล่นท่ามาตรฐานสู้กันโว้ไม่มาตรฐานเลยคือทำไมคนเขาชอบออกแนวพวกเบี้ยก้ามปูกันนะ ไม่รู้ไปอ่านอะไรกันมา ผมจะบอกเลยว่าก้ามปูไม่มีประโยชน์เลย เป็นพวกหมากหาเสมอ นะในมุมมองผมอะ It's nearly nothing อะ cannot take knight take and fork fork so ขุนขึ้นไม่ได้ดีขนาดผมเดินหลักผมได้เบี้ยสูงแบบสบายๆเห็นไหม ก็คือแบบผมได้เปรียบแบบสบายมาก โอเค But not so easy to win, not so easy to win. This one, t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 his one มาขึ้น มาขึ้นกินกินโอเคเขาได้กองใหญ่ So maybe they're good, not good, so maybe not good. บล็อกไว้ก่อน โอเคคน คนก่อน เดินเร็วจริงนะ โอ เค What should I do? ก็ดู โอเคแล้วนะตอนนี้ โอเคผมเอาเรือกดขุนเขานะ หลบเหรอ เฮ้ย เดินเร็วมากเลยคนนี้ เดินแบบเร็วจัดอะ อืม
Hmm.
What should I do? อืม
Hmm.
เดินเร็วมากนะเดินเป๊ะด้วยนะ เออ คิดก่อน โอเคผมอาจจะเสี่ยงมากไปหน่อย ผมจะต้องเอาเสมอละ
Hmm.
เขาเดินดีกว่าที่ผมแบบคาดแบบสุดๆอะ อืม เพื่อ เซอร์ไพรส์เขานะแล้วก็ลดการโจมตีของเขานะ โอเคเกือบตาย ต้องหา defense ดีๆเลยอะ เอ๊ะ ใช่ไหมม้าเรายืนดี ผมคิดว่าผมไม่แพ้ถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นมนุษย์เล่นกันนะ ตามหลักแล้วผมน่าจะโอเคเลยทรงนี้ ถ้าเจอ engine ก็ไม่แน่ อันนี้อาจจะแพ้ แต่ถ้าเจอมนุษย์ผมว่าไม่แพ้ พี่โอเคเพราะว่าเม็ดน่ะเม็ดกับเพราะเราส่วนที่ผมบอกเปี้ยศูนย์แม้เราได้เม็ดมาก่อนเนี่ยต่อให้เรามี problem เรามีปัญหา มันก็กลับมาได้นะเห็นไหมฮะ เราเหมือนเราตุนไว้ก่อน So about this, so about this one ลูกคาด this one take มากิน โอเค
Hmm.
โคนถอยกินกิน มาจับ annoying annoying คิดก่อน โอเค
Look.
So should be okay for me. Should be okay. น่าจะพอได้ Not bad. ลุก ถอยคนดีกว่า ดีกว่าให้คนเราเข้ามาในเว
Look.
ไม่ว่าเขาเดินอะไรก็เอามากินเพราะว่าเรือด้านหลังเขาขาดอยู่เพราะเรือตัวนี้ผูเปียจะกินกลับก็เอามาค่ะ ตอนนี้ก็กินลุกเลย ก็กินอยู่ดี หลบไปนี่ไม่ได้ลูกค้า หลบไปนี่ไม่ได้ลูกค้า หลบไปนี่ได้อย่างเดียว โอเค I don't care.
ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ What?
Look.
โอเค เราบล็อกเขาหมดเลย มีเม็ดก็ดีอย่างเงี้ยเรากวาดให้หมด มีเม็ดยังไงก็เป็นตัวใหญ่นะครับ มันโฮ position ได้ ต่อให้เราแบบผิดพลาดอะไรมันก็ยังเห็นไหมแซกโคนกับเบี้ยยังได้เลย แล้วเอาตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะ What it is? โอเคเรากินไล่เรือเรือโขน <laughs> เรือนะ เรือขาดนะ วิ่ง
Look.
Is free น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละคู่ต่อสู้น่าจะยอมแพ้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะ มีทั้งม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายม้าขวาตีเม็ดขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีเม็ดซ้ายนะ ส่วนหนังสือก็ใกล้ออกแล้ว ม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลาง rare item คู่มือสำหรับคนที่จะเป็นสุดยอดเซียนคนต่อไปนะ เพราะว่าอันนี้เปิดเผยเคล็ดวิชาในการที่จะปราบสุดยอดเซียนนะครับ มีทั้งท่าคือการจะเป็นสุดยอดเซียนได้เนี่ย จะเล่นหมากรุกท่าเดียวเนี่ยไม่ work นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะแก้ได้ เราจะต้องเดินได้ถึงสองท่าเลยนะครับ ซึ่งมีท่ามาตรฐานกับท่าไม้ตายนะครับโอเค This one what should I do?
Look.
โอเคลูกจนมามากันนี่ ก็เดินเล่นนะ แล้วก็รอให้เขาเดินมาเราก็เลยไม่ว่าจะกินหรือไม่กินก็ลูกจนละเอ้ยความจริงเมื่อกี้เรามามันลูกจนนี่ก็ได้นี่นะเบอร์นะครับเบอร์
Look. Jump.
โอเคลูกจนกลางกระดานนะ โอเคครับ สวัสดีครับ